สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยน ดินในกระถางของต้น ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ กว่าจะโตมาได้ขนาดนี้โดนหนอนกัดคอดินเลยนะคะนึกว่าไม่รอดเหมือนกันนะคะ ก็ยังโชคดีนะคะที่แตกขึ้นมาแล้วนะคะ ได้สี่ใบแล้วนะคะ ขนาดต้นเล็กนิดเดียวนี่ยังถุงใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกระถางก็ดูนะคะ เพื่อให้เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้เป็น เป็นดินที่ทำจากใบไผ่นะคะ ผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อย เดี๋ยวเราลองมาลื้อดู อันนี้กำลังจะแตกหลอดใหม่นะคะ นี่รากเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ดินเริ่มแน่น เพราะว่าอันนี้ตอนแรกก็โตมาเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณฝ่ามือกว่าๆนอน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 โจเมโจไดนะคะ กัดคอคอดนี่เลยนะคะ นึกว่าไม่รอดเหมือนกันนะคะ โชคดีนะที่ยังแตกมาให้ อันนี้ก็พอดีเลยดินเขาแน่นก็เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนดินใหม่ให้เขาจะได้สมบูรณ์ขึ้นมานะคะ เมื่อเราเปลี่ยนดินเขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะงามเจริญเติบโตดีนะคะ ขอให้ดินร่วนๆเขาจะชอบดินร่วนๆนะคะรดน้ำพอเหมาะพอสมนะคะ ไม่ต้องรดจนแฉะนะคะลดลดแค่ชุ่มๆ และเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ส่วนต้นแม่ใหญ่นี้ จะสูงเลยเอวเลยนะคะ แต่ก็กระถางเล็กนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนทุกๆกระถางเลยนะคะ นี่ อันนี้รากยาวแล้วนะคะ โอ้โห มีอะไรใช้ข้างในด้วย โห ดินแข็งมาก ดินแข็งมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้หน่ออะไรเนี่ย หน่อของต้นอะไรเอ่ย วันไรพยองก็ชอบเอาอะไรมาเพาะอยู่เรื่อย มีอะไรจับเจอเม็ดอะไรก็จับเหวี่ยงใส่อยู่เรื่อย นี่ อันนี้รากเขายาวเยอะแล้วนะคะ แต่ดินแน่นๆ ก็จะสำรวจดูว่าเงาเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์รอบสองนะคะ นี่ค่ะ ใบสวย ถุงเงินถุงทองใบสวยมากนะคะ อันนี้มาเปลี่ยนเป็นใส่กระถางแปดนิ้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารากเขาจะยาวนะคะ เดี๋ยวจะ วนรอบกระถางอีกก็จะต้องเปลี่ยนอีก ช่วงนี้โอ้โห งานเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ใบเริ่มแก่นะคะ ตัดออกเลยนะคะ ถ้าใบเริ่มแก่นี่ตัดออกเลยนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่ไปรั้งให้การเจริญเติบโต ช้านะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามากระทึมาลื้อกระถางใหญ่กันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ นี่กำลังแตกหลอดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ถุงเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ต้นสูงนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ อันนี้รื้อออกมาแล้วนะคะ เป็นต้นแม่ของเขานะคะ นี่ค่ะ เขามีไหลแล้วนะคะ นี่ค่ะ รากโอนโอ้โห นี่เน่ามิน่าล่ะเขาถึงได้ยุบนะคะ นี่ค่ะ โห เสียดาย เน่าลงไปเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นไข่ของเขาลูกใหญ่มาก เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติจะเห็นแต่เป็นเพียงไหลเท่านั้นนะคะ นี่ โห ไหลเขาเน่าไม่น่าล่ะ เขาถึงไม่ต้นถึงยุบลงมาเยอะเลย ต้นไม่เจริญเติบโตมาก นี่ อันนี้หักเลย โอ้ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนะคะ อันนี้รื้อออกมาแล้วนะคะ รากเขาเสียนะคะ รากเขาเน่านะคะ ไม่น่าว่าทำไมต้นถึงได้ยุบลง ยุบลงเรื่อยๆ ออกใบมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ที่แท้ รากเขาเน่านะคะ นี่ค่ะ ดีนะหัวเง่ายังอยู่ หัวเง่าก็เน่าไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หัวเง่าเขาเริ่มมีตำหนินิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดงป้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำปูนนะคะ นี่ค่ะ เอาต้นเขาแช่ไว้เลยนะคะ ก็แช่ไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะไปรื้อต้นต่อนะคะ เป็นข้อสังเกตได้ว่าถ้า ต้นถุงเงินถุงทอง ถ้าเขา เจริญเติบโตไม่ดีใบไม่ใหญ่ต้นไม่สูงขึ้นไปเมื่อเขาแตกหลอดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือรากเขาเน่านะคะนี่ค่ะ คือดินเขาแน่นเกินไปรากเขาเน่า แล้วก็ทำให้ชุ่มน้ำเกินไปทำให้หัวเขาเน่านะคะนี่ค่ะ หัวเง่าเขาเริ่มเน่านิดหน่อยนะคะ อืม เดี๋ยว นี่ต้องปูนหมดต้องใช้ปูนแดงหมดทุก ต้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ย มีรอยมี รากเขาเน่าเยอะมาก ตัดทิ้งเลย เดี๋ยวให้เขาสร้างรากใหม่ขึ้นมานะคะ ขืนเอาไว้เดี๋ยวลามก็ไปกันใหญ่ อันนี้ไม่มีไข่นะคะ เพิ่งจะเป็นไหลออกมาแค่นี้เอง เสียดายมากเลยรากเน่า รากเน่าไปเยอะเลย เพราะว่าดินแน่นบ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้สนใจเลยเห็นต้นเขาโต สูงขึ้นตลอดก็เลยไม่ได้สนใจว่าดินแน่นหรือไม่แน่น จนว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเขายุบลง แตกหล่อขึ้นมาใหม่ไม่สูงโอ้โหแท้ๆเขาไม่สบายนี่เองนะคะ ส่วนต้นนี้ถึงเขาจะ ไม่สูงมากแต่ถุงก็ยังใหญ่นะคะนี่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะถุงยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะยิ่งสวยยิ่งใบใหญ่ยิ่งถุงใหญ่ยิ่ง กอบโกยใส่เงินทองได้เยอะมากมายเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นไม้มงคลหรือว่าไม้เสี่ยงทาย ของแม่ค้าแม่ขายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อต้นนี้กันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ชำใส่ กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วนะคะเป็นกระถางดินเผานะคะสำหรับต้นโตนะคะ ก็เป็น สิบสองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแปดนิ้วนะคะ ก็เป็นต้นลูกนะคะที่ได้รอดออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะสวยมาก ชอบมากเมื่อก่อน เมื่อต้นปี หกห้านะคะ ใบใหญ่มากแล้วก็ต้นสูงเกือบถึงอกเลยนะคะ อันนี้ก็ว่าทำไมถึงยุบที่แท้เขามีปัญหานะคะ ก็คือรากเสียนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับต้นถุงเงินถุงทองนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาสำหรับ ถุงเงินถุงทองว่าทำไมถึงไม่เจริญเติบโต ใบเล็กลงและใบมักจะมีปัญหา คือขอบไหม้แบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ารากเขาไม่สมบูรณ์ หัวเง่ามีการเน่าเสียนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ